อ่ะถูกแล้วค่ะพี่น้อง
อื มอย่าว่าแก้มแดงเถอะมันก็เป็นสีดำ
ถ้าแก้มแดงไหมแต่ว่าออกดำคือ
เดี๋ยวเจ้าไปได้สมาชิกใหม่เจ้าไปได้สมาชิกใหม่
ลูกสาวเรา
จะไปคัดคัดแยก
ๆอีนั่นแห้งขนาดก็มึงอีก <laughs> รอมึงมือน้ำบ่อาบนี่
ว่าอาบบ่
มันอยู่ใส่ละนี่หน่อย
แต่ไปหามัน
เอาเทือเอา
เบิ่มมา
สิสิสิเอาของ
เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
พี่น้องวุฒิภาพไปเบิ่งค่ะ สมาชิกใหม่ใส่ตอนรับสมาชิกใหม่กันนะ
ไม่ ไม่ทำอะไร
โอ้
ทำไมไม่อาบน้ำ
ย
มันพี่ป๋อมแปมเลย
อ่า
บอบอเดี๋ยวสิบอกให้ฟังบอสิบอกให้ฟัง
เดี๋ยว ห้อง
มาที่มาที่แรกมันมาสิละหนูมีพี่อมแอมเป็นไอดอล
เออ
มีพี่อมแอมเป็นไอดอลยังไงมันคือพี่อมแอมเอา
ไอ้ไอ้ถ่ายคู่กัน ถ่ายคู่กัน
ว่องบ่
หนึ่งสองสามน้ำบ่อาบพูดสองไปลง
มันแหลกใส่กัน
แหล่ใส่กันเนาะน้ำห้องน้ำมีฟักบัวอย่างนี้ก็บ่อาบ
บ่
เดี๋ยว อันหนูมีพี่อมแอมเป็นไอดอลมันมามาที่แรก
ได้บ่อาบน้ำ
อยู่ไปอยู่มาแต่ไหนคือพี่อมแอมเนาะ
เบื่อหลาย
เขายังว่าคัดฉันเนี่ยดิจัก
อ๋อ
ห้วยหอดบ้านเริ่มที่ตี
ก็ ลาไปบ้างก่อนถอดลาปวด
จะยอดสมาหลาเถอะ
หน้าพวกมันนี่ก็เขียวแล้ว
ฉันแล้วแบบไปเรื่อยๆมันบอก
เสียวอย่างครับไม่ได้เสียวด้วยค่ะ
นี่แหล่แหล่เขาแหล่เขาแหล่เขาไปเห็น
ไม่ได้แหละนะ
ยายจับขึ้นมาแหล่เทียละว่าสิล่ะ
เป็นที่ตน
เอาแหละตัวอย่างงั้นแบบให้นั่งเกินเกินค่าจ้างกันบ่
บ่แลแต่หนาเด้อเสือกันแล้วเลย
เอาสิสิซักสิไปซักเสียซะพอดีนี่ไปซักเสีย
เดี๋ยวตอนนี้แต่หมู่บ้านขอเจอได้
บอยมันหมู่ว่าแต่แกมาพุ่น
พ่อแม่ซักอยู่เด้อซักอยู่เด้อเนี่ยจะไปอาบน้ำ
มาตอนแรกพี่แอตตี้ขาวมากสวัสดีค่ะ
ซักตอนไหน
ขาวเวอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อยู่ไปอยู่บ้านจะไหนเป็นทีเดียวกันไปเบิร์ด
เปอร์
เอา
เปอร์เอ้าคือเมินเถอะวะ
ไม่มาอยู่แล้วค่ะ
คือเมินกันเถอะวะ
พี่อาตากแดดเนาะ
เปอร์ เปอร์
ไอ้นี่กับตาก่อนอ่ะ
จะไปเป็นสาวอยู่ในป่าในดงแล้วเหรอ
อยู่ในป่าอยู่ในดงเห็บ
มันคือแขนอันตันแทงแขนอันตัน
อืม
เห็บก็กัด
มากเลยอ่ะ
เห็บก็มีเหรอ
เอาไปอาบน้ำแล้ว
อ๋ออันหมาบัน
อ้าป๊อปแป๊บหนามึงคือเป็นยังไง
ตัวหนาของฟ้า สางป่า
เป็นที่ตนเล่เนาะ
โอ้ข่อยจอยลงเด้อเจ้าเห็นบ่นี่
หลาก หลากใหม่หลากยังจอยลง
เออ ออกกำลังกาย
เอ อ
ยินไปสิละ
สิไปเซียมอยู่สิไปเซียมอยู่ เปิดได้ทีเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าพี่น้องนะคะ
พี่พี่เส้นน้ำจิ้มเฮา
น้ำจิ้ม เททิมสิบสองกระทะ เททิมสิบสองกระทะ
เว้าจังได้กับบ่แซ่บดอกว่าแสบหรือบ่แสบต้องไปชิม
แม่
เอาอีหลีสิไปชิมอยู่
แซ่บแซ่บอีหลีเพราะว่าคัดสรรแล้วเฮ็ดเทศยี่สิบกระทะ
สิไปชิมอยู่
เหลือสองกระทะ ที่แรกที่น้ำจิ้มทั่วตับ มันก็หวานคืออย่างน้ำจิ้มปลาเฮ็ดน้ำจิ้มโคราชคนแถวนั้นก็ว่ามากินน้ำจิ้มสุกี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้บัดนี้เฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้กระทะแรกน้ำจิ้มสุกี้พี่
คนสิหลายอยู่ดอกเศร้าเก่าหั่น
พี่ซออัน พี่ซอพี่นุ่ยไปซิม
พี่เห็นเทศสิหมายเนี่ย
เทพิมพ์บักหลายหนึ่งอันพี่ซอพี่นุ่ยไปซิมแล้วก็สิเกรงใจ
เออ
แล้วก็สิบ่กล้าเว้าความ
เออ แล้วก็มาแซ่บ
เออ ได้อยู่ได้อยู่ บัตรเฮาซิมเองเกือบหักแหมโอ้
พี่รสชาติมันเป็นยังไง แต่เขาซิมเหล่านี้เขาก็เก็บไว้ในใจ อืมมันก็แบบพี่สอพี่สอจัดพี่นุ้ยนะหรือว่าซิมปุ๊บรสชาติใกล้เคียงแล้วล่ะ รสชาติใกล้เคียงแล้วล่ะ
บ่แต่ว่าบัดนี้มาอันสุดท้ายแซ่บอีหลี
แซ่บ
เออสิไปซีมอยู่ด้วย
รับประกันเลย
แต่ว่ายี่แปดเนี่ยอาจจะบ่ยี่สิบเก้าอาจจะบ่ได้ไปเด้
พี่พอไปใส่
อืม
ก็ยี่สิบเจ็ดเขามีงานลงไปเลยคุณไหม
เออ เดี๋ยวจะพันทางนั้นจังแวะ
พี่น้องคะอย่าลืมค่ะ
แมน
วันที่เท่าไหร่นะงานบ้านพ่อ
ยี่สิบเก้ามีนา
ยี่สิบเก้ามีนาค่ะพี่น้องคะขายบัตรเลยพี่น้องคะบัตร
คลายแล้วคลายแล้ว
เพิ่นที่สร้างกันกระแพงรอมโบสถ์นะคะอีพอ
กำแพงแก้วล้อมโบสถ์
อืม
เออ
สร้างกำแพงแก้วรอนโบสถ์บ่รอนโบสถ์รอมโบสถ์นะคะ พี่น้องคะวันที่ยี่สิบเก้ามีนา
บัตรหน้างานเท่าไหร่นะคะพ่อ
บัตรละร้อยยี่สิบ
บัตรละร้อยยี่สิบ
บัตรแข็งร้อยเดียว
บัตรแข็งร้อยเดียว
บัตรแข็งก็คือทำบุญน่ะล่ะ
อืม
พี่น้อง
ซื้อบัตรแข็ง ซื้อบัตรแข็งก็ถือกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า
ทำบุญทำบุญ
จังใดก็ได้เข้า ยังไงก็ได้เข้า ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่น้องคะหนูกับบ่ได้ถ่ายคลิปเลยค่ะ ตื่นกับเที่ยง
พี่น้องถามหาว่าโอ้เป็นหุ่นไหม
เอาพ่อแบงซื้อสิไปเบิ่งอันนั้น
สวยเนาะ
หุ่นไม่ลุงแล้วสวยดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาบังหันเกียบไต
ผู้ได้เป็นแม่ยามานี่
มันสิหอดบ่
บ่รู้คือกันไปเรื่อยๆ
คือว่าบ่หอดก็เลยอนุญาตให้ไป
พอนี้พอดีเป็นพอพญา
เป็นพ่อพญา
เพราะหยัง
เป็นพ่อพี่ว่อก่อนแล้วเล่นสองบท
ขอขออนุญาต
โอ้บอกกะลาบอก
แมน
พี่ว่อไปรถแห่
เอาจัดไป
พี่มิวบอสอนุญาตให้ไปงานรับเชิญเพราะว่าเพิ่นคิดว่ามันสิบ่อั่น
แต่ว่าอยู่บึงกาฬเด้
มันสิบ่ฮอด
นึกว่ามันสิ
แมนแต่เราคนคิดว่าบ่
บ่ฮอดดอก
แต่ว่าบ่ฮอดดอกหวะ
สองทุ่มไม่ไหนสองทุ่มหอดตีสี่
อุ๊ย
บ่ฮอดดอก
เฮาเฮาเต้ยเรียกแขกก็ประมาณชั่วโมง
มิวออก
เออ
กว่า
มิวออกตีใดปกติ
พี่มิวออกตีสอง
ตีสามตีสองบ่
ทัน แต่ว่าแม่ลุงสแตนบาย
ไม่หยัง
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ
ผมบ่นับตามของเรื่อง
มันเปิดหันอะไรแม่เปิดป้าไม่ต้องมาแป๊บนึง
ผมบ่นับตามของเรื่อง
ไปเบิ่งมาหาแม่
บ่าวพาแม่ออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวจะตามไป
มาเลยครับพี่น้องมาหอดแต่หมู่บ้าน คือว่าเขามาแต่หมู่บ้าน คือว่าจะมาแต่หมู่บ้าน
บ่พอมาหอดประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงบ่ายโมงมาคืออันน้องเพชรแท้
เป็ดหน่อย
ผู้ใด
ไปตัดผมใหม่มาคือน้องน้องเพชรแท้
ตัดร้านนะอยากตัดอยู่
เอ้ยมายุมหัวข่อยว่าฉันพูดแล้วอยู่ร้านมาขึ้นพุ่น
ตัดร้านไหน ตัดร้าน โอ้อยากตัดเด้
บ่เด็กอยู่ไกลเลยมันถังตะปาเพกไหลบ่มีเวลาหอดตัดผมยังวะ
หน้าลากันบ่เขาแปลงแต่หน้าแล้วเขาฟ้าเด้
ดูสีกันครับหนาหันพอดีละ
เอออุ้ยไปเอาของตัวละเขาคือบ่ไปขนของตัวละ
ไปแม่ไปแม่
อ้าวเขาเห็ดเต็นให้แล้ว
เอานี่แล้วนะดิ
เต้นเฮาได้นี่เฮามาเป็นตะไลลงแต่เฮา
เบอร์เปิดแล้วว่างกิ่งหงายท้องลงแล้วเปิดเด้อ
ไปแล้วครับพี่น้อง มาค่ะฮะ
ขนกล้องมาด้วยพี่
ไม่มีกล้องไม่มีกล้อง เดี๋ยวเราจะให้หน้าเวทีเป็นกำลังใจ ค่ะพี่น้องครับวังหันป๋อมแป๋มถูกลอตเตอรี่แล้วมาที่หนึ่งค่ะ
แบ่งกันนะค่าเรียกแบ่งกันนะบอกก่อน
เอาพี่บ่าวที่ซื้อองุ่นมาเมื่อกี้ดิหนูกินเลยนะหนูไม่ล้าง
เอากินเลยไม่ต้องไม่ต้องล้าง
ป้าดคือครบทีมเถอะวะ
อยากมาดูอยากมาดูคุมเซิงพ่อการน่ะ
โอ้ย
การจะไม่ขึ้น
ขอบคุณครับ เอามาไล่เหรียญมาไล่เหรียญบาทพะนะโชคดีแล้วโชคดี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 
ใคร ของใคร
มานั่งดีนะนั่งดู
มาแล้วครับพี่น้อง อีหลา
เสียบเองน้ำไม่พอรถไม่ควรเสียบ
น้องสาวนะคะ
ป้าดกลางเต็นท์ก็ได้ใส่สายสะพายบาดนี้
ดึโอ
คิดไล่พ้ร้อม
ยจะจะอ่อน รับผิดชอบความรับผิดชอบสูง มาหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้อง
อะไรไม่ได้ว่าแต่งตัวกันเป็นไร
อีพ่อสวัสดีค่ะ อีพ่อได้ไปบ่จีน
ไปมือฮื้อ
ไปมือเฮือนี่บ่จ้ามือ
นี่เรากันงานมืออื่นแล้วกับ
ป้าด
บินงานเสาร์วันที่ยี่
พ่อเนพ่อนันจะไปต่างประเทศนะคะ
ไปแล้วพอกลับมาแล้วพากันเป็นเอาเด้อพอปัญญาอีพ่วงหน่อย
อย่าว่า จริงจังติ
พ่วงเป็นเด้อพ่วงพอปัญญา
เรามีธุรกิจแล้วสิไปธุรกิจแล้วค่ะแล้วสิไปเรียนแล้วสิไปเรียนแล้วสิไปเรียนตะกี้เราก็ไปได้ล่ะเห็นอยู่แล้วใส่สุดผ้าโอ้แล้วใส่สุดผ้ามานะ <laughs> แล้วเป็นพระ
ชุดพระเนี่ย
แล้วเป็นพระ
ตอนเป็นพระนั่นบ่นอดเมืองจีนไปแค่บ้านรักไทย
เอาบ่
บ้านรักไทยอยู่
เอามันคือคือจีนแท้
มันเป็นหมู่บ้านจีนเลย มันเป็นหมู่บ้านจีนล่ะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวท่านั้น
อ๋อ อยู่น่านหรืออยู่แม่ฮ่องส่อน
อยู แม่ฮ่องสอนติดกับฝั่งพม่า
อ๋อนึกว่าไปจีน
เขาเรียกว่าเป็นเมื่อเป็นใช่หน้าเท่าเลยไหม แต่เหมือนเหมือนจีนจริงๆ โอ้ยอากาศนี่ไม่ต้องห่วงย่ามนี่นี่ซ้ำกันแหละครับเมืองจีนน่ะหิมะเกือบตกกันละ
อืม
เย็นมันเย็น
เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ